สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยิ้มจาก BY Station ครับ วันนี้ BY Station ของเรานะครับจะมาเปรียบเทียบสลากประเภท 2 ปีนะครับของทั้ง 3 ธนาคารนะครับ ให้ทุกท่านได้ลองตัดสินใจในการซื้อดูนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของอัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารก็มีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันไล่เรียงกันดูแต่ละธนาคารกันนะครับ โดยก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ก่อนนะครับว่าประเภท 2 ปีนี้นะครับของแต่ละธนาคารมีรุ่นไหนนะครับที่ขายกันบ้างนะ โดยของออมสินนะฮะก็จะเป็นสลากออมสินพิเศษ 2 ปีครับ ของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับก็จะเป็นรุ่นเกร็ดดาว plus ครับ สำหรับของธนาคารเพื่อการเกษตรครับจะเป็นรุ่นถุงทองฮะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูนะครับว่าแต่ละประเภทนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ในช่วงหลังผมจะมีการให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อสลากในแต่ละช่วงเงินนั้นจะได้รับผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะ โดยที่ผมจะแบ่งเป็น 100,000 บาท 500,000 บาท และ 1 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับให้กับ BY Station เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในรายละเอียดของแต่ละช่วงนะครับของสลากกันนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ธนาคารออมสินนะฮะก็จะเป็นสลากออมทรัพย์ประเภท 2 ปีนะครับ ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 100 บาทต่อหน่วย ก็หมายความว่า 100 ได้ 1 หมายเลขนะฮะรางวัลที่ 1 อยู่ที่ 30 ล้านบาทครับ ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับก็จะอยู่ที่เมื่อครบอายุ 2 ปีนะครับก็จะได้ 1 บาทต่อหน่วย หมายความว่าเราซื้อ 100 บาท ครบ 2 ปีจะได้ 101 บาทต่อหน่วยนะ ถ้าฝากไม่ถึง 2 ปีจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งถ้าถอนเกินก่อน 6 เดือน จะถูกหักหน่วยละ 2 บาทด้วยนะครับ ก็เหลือ 98 บาทแบบนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยที่เราจะได้รับนะครับ ตีเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีแล้วจะอยู่ที่ 0.5% ต่อปีนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อขั้นต่ำให้ถูกแน่ๆทุกงวดนะครับ ก็จะเริ่มกันที่ 100,000 บาท คุณจะถูกรางวัลแน่ๆ 40 บาทนะครับ และเมื่ออัพไป 1 ล้านบาทจะถูกทุกงวดแน่ๆ 600 บาทครับ ของออมสินจะออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ เราก็จะตรวจกันเป็นยาวๆ 24 ครั้งด้วยกันนะฮะ เมื่อครบ 24 ครั้งทุกอย่างก็จะโอนเข้ามาในบัญชีเผื่อเรียกที่ผูกกันไว้นะ โดยที่ลักษณะนี้ทั้ง 3 ธนาคารก็จะเป็นเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ถัดมาครับเป็นของธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับธกส. ชื่อว่าชุดถุงทองนะครับ สำหรับชุดถุงทองนี้นะครับราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 2,000 บาทต่อหน่วยนะ 2,000 ได้ 1 หมายเลขครับ รางวัลที่ 1 ครับเยอะที่สุดใน 3 งวดนี้เลยคือ 60 ล้านบาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับที่เราจะได้ถ้าเป็นต่อปีจะอยู่ที่ 0.875% ต่อปีนะซึ่งเมื่อเราซื้อ 2,000 ต่อหน่วยแล้วนะครับเมื่อครบ 2 ปีจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 35 บาทตอนขายคืนนะครับก็จะได้เป็น 2,035 บาทต่อหน่วยไม่ถึง 2 ปีไม่ได้รับดอกเบี้ยเช่นกันและถ้าฝากไม่ครบ 3 เดือนครับจะถูกหักหน่วยละ 40 บาทครับผม ในส่วนของรางวัลขั้นต่ำของธกส.จะอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับจะถูกแน่ๆ100 บาทนะออกรางวัลทุกวันที่ 16 ของเดือนนะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็นธนาคารธอส.นะธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับชุดเกร็ดดาว plus นี้นะครับจะราคาต่อหน่วยอยู่ที่ 5,000 บาทต่อหน่วยครับรางวัลที่1นะฮะอยู่ที่ 1 ล้านบาทครับ เกร็ดดาวพลัสจะเป็นตัวที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดนะฮะอยู่ที่ 1.15% ต่อปีนะครับโดยที่เราซื้อ 5,000 ต่อหน่วยนี้เมื่อครบ 2 ปีแล้วคุณจะได้ดอกเบี้ยถึง 115 บาทต่อหน่วยนะครับจาก 5,000 เป็น 5,115 บาท และถ้าฝากไม่ครบ 3 เดือนครับจะถูกหักหน่วยละ 50 บาทครับ รางวัลขั้นต่ำของตัวธอส.นี้นะครับเกร็ดดาวพลัสจะอยู่ที่ 500,000 บาทคุณจะถูกแน่ๆ150 บาทต่อเดือนนะฮะแล้วก็ถ้าอัพเป็น 5 ล้านบาทคุณจะถูก 1,800 บาทต่อเดือนนะฮะออกรางวัลทุกวันที่ 16 ของเดือนเช่นกันนะครับสำหรับตัวธอส.ก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดของตัว 3 ตัวนี้นะครับที่เราดูนะของทั้ง 3 ธนาคารซึ่งถ้าจากความคิดเห็นส่วนตัวนี้นะครับใครที่ชอบลุ้นรางวัลเป็นหลักนะครับผมมองว่าก็จะเป็นชุดถุงทองก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมเพราะว่าไม่ได้เน้นในส่วนของรางวัลที่เราจะถูกเลยนะครับเพราะว่าสตาร์ทกันที่ 2 ล้านถึงจะถูกทุกงวดในส่วนของรางวัลเล็กๆนะแต่เราไปลุ้นรางวัลที่ 1 จุกๆอยู่ที่ 60 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ แล้วใครนะครับที่ชอบผลตอบแทนอย่างเดียวไม่ได้อยากจะลุ้นรางวัลมากเท่าไหร่นักก็จะเหมาะกับตัวเกร็ดดาว plus นะครับเพราะว่ารางวัลที่ 1 ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านบาทแต่ว่าในส่วนของ 500,000 บาทเขาก็จะได้รับในส่วนของรางวัลที่ถูกแน่ๆ150 บาทแล้วและอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบ 2 ปีก็สูงที่สุดคือ 1.15% นะก็ถ้าใครที่จะหวังในส่วนของผลตอบแทนเป็นหลักก็จะเหมาะกับเกร็ดดาวพลัสนะครับ ส่วนถ้าเป็นทางสายกลางครับอยากจะได้ทั้ง2อย่างเลยก็จะมาที่ธนาคารออมสินครับก็จะได้ในส่วนของตัวรางวัลนะครับที่สตาร์ทกันที่ 100,000 เท่านั้นก็จะได้ในส่วนของรางวัลเล็กๆที่เราถูกแล้วนะ40 บาทแล้วก็1ล้านบาทก็จะได้600 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยก็จะอัพจาก50 สตางค์เนี่ยเป็นบาท1 บาทกว่าๆเช่นกันเหมือนของธอส.นะครับแล้วก็รางวัลที่1ก็ได้สูงถึง30 ล้านบาทนะครับก็อาจจะเป็นกลางๆนะไม่ได้สุดไปทางไหนทางหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ว่าท่านจะชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้เราจะมาในส่วนของการเปรียบเทียบในการซื้อนะโดยที่เริ่มจาก 100,000 บาทนะครับถ้าเราใช้เงิน 100,000 บาทแต่ละธนาคารจะได้ condition แบบไหนเรามาดูกัน สำหรับธนาคารออมสินครับ 100,000 เราจะได้จำนวนหน่วยคือ 1,000 หน่วย อัตราดอกเบี้ยเรา 0.5 นะเมื่อสักครู่นี้ 1,000 หน่วยคุณจะถูกแน่ๆรางวัลต่อเดือนคือ 40 บาทนะครับรวม 2 ปีจะอยู่ที่ 960 บาท อัตราดอกเบี้ยมาครบ 2 ปีได้ 1,000 บาท รวมแล้วนะครับ 1,960 บาททั้งต่อ 2 ปีนะและเมื่อเราหารเฉลี่ยต่อปีจะอยู่ที่ปีหนึ่งเราจะได้ 980 บาทต่อปีครับ อันนี้ของทั้ง2รางวัลของทั้งเกร็ดดาวพัดและถุงทองก็จะมีวิธีการดูเช่นเดียวกันนะแต่ของ2ตัวนี้ถ้า 100,000 บาทแต่ยังไม่ได้ดอกในส่วนของรางวัลขั้นต่ำนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยอย่างเดียวโดยเกร็ดดาวพัดดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2,300 ถุงทองอยู่ที่ 1,750 ครับตีเป็นต่อปีแล้วนะครับเกร็ดดาวพัดจะสูงที่สุดนะในส่วนของการซื้อด้วยเงิน 100,000 บาทนะครับจะอยู่ที่ 1,150 บาทต่อปีครับ ถัดมาครับถ้าเราอัพการซื้อขึ้นนะครับจาก 100,000 บาทเป็น 500,000 บาทครับถ้า 500,000 บาทนี้นะครับก็ออมสินเราจะได้ 5,000 หน่วยเกร็ดดาวพลัสเราจะได้ 100 หน่วยและถุงทองเราจะได้ 250 หน่วยครับ ในส่วนของรางวัลที่ถูกแน่ๆทุกเดือนเลยนะครับออมสินจะได้เยอะที่สุดนะก็จะได้ 200 บาทต่อเดือน เกร็ดดาวพลัสจะได้ 150 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะเกร็ดดาวพลัสก็สูงกว่านะครับก็อยู่ที่ 11,500 บาทออมสินอยู่ที่ 5,000 บาทเมื่อเฉลี่ยต่อปีมาแล้วครับ ทางเกร็ดดาวพัดนะฮะก็จะเยอะที่สุดนะครับจะได้อยู่ที่ 7,550 บาทครับออมสินรองลงมาคือ 4,900 บาทและถุงทองนะครับ 4,375 บาทอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบไม่ถูกรางวัลใหญ่อะไรเลยนะอันนี้เป็นแบบที่ได้แน่ๆนะครับ และสุดท้ายครับการเปรียบเทียบที่เงิน1ล้านบาทครับ ออมสินจะได้หน่วยเยอะที่สุดนะครับอยู่ที่ 10,000 หน่วยเกร็ดดาวพลัสจะอยู่ที่200หน่วยและถุงทองอยู่ที่500หน่วยนะครับ ของออมสินรางวัลเราจะได้ลุ้นที่เราได้ลุ้นแน่ๆเลยคือ600บาทต่อเดือนครับเกร็ดดาวพลัสจะอัพเป็น300บาทต่อเดือนและถุงทองยังไม่มีรางวัลต่อเดือนนะในวงเงิน1ล้านบาทนะครับ เมื่อรวมดอกเบี้ยแล้วครับ เกร็ดดาวพลัสจะสูงที่สุดเลยใน1ล้านบาท2ปีจะได้ 30,000 กับ200นะออมสินจะได้ 24,400 แล้วก็ถุงทองจะได้ 17,500 ครับเฉลี่ยต่อปีก็จะเป็นตัวเลขดังนี้นะครับ อย่างที่แจ้งครับถ้าสำหรับใครนะครับที่ชอบลุ้นรางวัลนะครับก็จะไปที่ถุงทองเลยส่วนเกร็ดดาวพัดนะครับก็จะได้ผลตอบแทนที่เยอะที่สุดเพราะว่าจะมีตัวดอกเบี้ยนี้นะครับที่จะได้โดดขึ้นมานะครับสูงที่สุดเมื่อครบ2ปีนะแต่ต้องเน้นย้ำว่าการฝากนี้ต้องครบ2ปีนะครับแล้วก็รางวัลทุกเดือนก็จะออมสินจะได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับการซื้อใน 100,000 500,000 และก็1ล้านบาทนะครับ ก็รางวัลอื่นๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของรายละเอียดของรางวัลนะครับไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนะเราไปลองดูนอกจากวันที่1แล้วรางวัลที่2ที่3ที่4ที่5แล้วก็เลขท้ายนะจะได้ไปดูว่าเราลุ้นรางวัลอะไรได้บ้างนะครับของแต่ละธนาคารนะ อย่างสุดท้ายนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาว่าท่านชอบ สลากแบบไหนบ้างนะครับชอบของธนาคารไหนและใครมีประสบการณ์ในการถูกรางวัลที่ไหนบ้างยังไงมาเล่าให้เราฟังเพื่อนๆฟังกันบ้างนะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ออมเงินกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ